โอเคเอาละครับนะก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับผมBUBULIGHTNINGเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น BlockMan GO BlockMan GO นะครับหลังจากที่เราห่างหายกันมาอย่างแล้วแล้วนานล้านพันปีนะผม พันอีกก็แห โอเคในตอนนี้ผมก็ได้ทำการมาเริ่มเล่นใหม่เพราะผมจำรหัส ไอ ดี เดิมไม่ได้นั่นแหละใช่เลยเล่น ไอ ดี ใหม่ แต่วันนี้นะครับเราจะมาเล่นแบบ Dream กันนะครับทุกคนคงรู้จัก Dream กันดีนะครับผมแต่ Dream ไม่ได้เล่น BlockMan GO นะ Dream เขาเล่นไหมครับแต่ผมจะเอามาเล่นใน BlockMan GO ในมินิเกมที่ชื่อว่า Bed War ครั้งนี้เลยนะครับทุกคนเป็นเอ่อ ช่องแรกที่ทำ challenge อะไรแบบนี้เลยทีเดียวนะฮะ โอเค มาครับทุกคน เราทำการเก็บเหล็กก่อนนะเพราะเหล็กเป็นอะไรที่สำคัญมากเหล็กทองเพชร emerald สำคัญหมดนั่นแหละนะพอๆกันไม่ได้มีเหี้ยอะไรมันไม่สำคัญเลยนะ เออ โดยเฉพาะ emerald สำคัญสุดๆยกเว้นในไมค์ครับ emerald ผมเห็นนี่เอาโยนทิ้งเลยไม่รู้เอามาทำไมนะ ไม่ต้องเอาไปแลกแล้วครับกับ เอ็น พี ซี ครับ emerald มันไม่ดีนะไม่ถึงในไมค์ครับในในในเกมนี้ก็แลกได้ดีอยู่ ยกเว้นในเซิร์ฟใช่ โอเคเดี๋ยวเราต่อไปตรงกลางเลยไปเอา emerald มาสักเม็ดสองเม็ดก็พอแล้วนะ โอเครู้สึกว่า BlockMan GO อัปเดตใหม่หลังจากที่เออหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมานานนะครับผม ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนี้ก็คือผมก็ไม่ได้มาเล่นนอกรอบนะทุกคนผมแบบ ผมไม่ได้เล่นจริงๆอ่ะคือ ถ้าจะเล่นมันก็มีอะไรยุ่งยากหลายอย่างนะทุกคนมันต้องมาอัดอะไรแบบนี้ แต่ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ก็ ก็ความขี้เกียจของผมนิดๆน้อยๆนะทุกคน ไม่เป็นไร เพื่อนอุดเตียงด้วยผมไม่อุดนะ ยังไงก็ไม่อุดอุดเลย ถ้าใครเล่นกับผมอุดเตียงเองผมเคยบอกไปตั้งแต่หลายร้อยครั้งคลิปก่อนแล้วนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวผมจะเป็น Dream นะในวันนี้นะ ปกติ Dream จะใช้ใช้ขวานใช่ไหมหรือใช้ดาบบ้างไม่รู้ใช้ทั้งสองแหละใช้ใช้ใช้ไปเลยนะ รู้สึกว่าอัปเดตใหม่จะมีของใหม่เข้ามาด้วยคือเบ็ดตกปลานั่นเองนะไม่รู้จะมาทำหาอะไรจริงๆเอามาดึงคนได้ด้วยแล้วก็มีกับดักอะไรหลายอย่างนะผมยังไม่ได้ลองใช้สักอย่างเลยนะผมจะมาลองใช้แหละ นะ แต่ว่า อืม ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะคลิปคลิปนี้เล่นแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองใช้ลองแบบขำๆนะ คลิปหน้าถ้าผมแพ้ก็อย่าว่าผมเลยนะก่อนเล่นแบบ ดูใช้ว่าของใหม่มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ โอเค มาวันนี้เดี๋ยว Dream ทำการ ปิดเสียงเพลงแป๊บ รู้สึกว่าเสียงมันจะดังไปแล้วแต่แต่แต่ทุกคนไม่ได้ยินนะเพราะว่าผม ไม่ได้ยินใช่ โอเคผมปรับให้มันได้ยินแค่เสียงของผมแต่ไม่ได้ยินเสียงในเกมนั่นเองเพราะเสียงเกมมันน่ารำคาญโคตรๆเลยโอเคประมาณนั้นแหละนะทุกคน นะ เดี๋ยวเราไปเสียเงินแป๊บพอดีว่ามันจะมาหาเรื่องเราก่อนนะเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาเรื่องมันคืนนะ เดี๋ยววันนี้ Dream อันดับหนึ่งของ Minecraft จะมาซัดกันแล้วนะครับตอนนี้ โอเค ปกติ Dream จะ fast bridge นะครับแต่ ทำไงได้ในมือถือเนาะอืม แล้วอีกอย่างเกมนี้ก็เล่นใน พี ซี ไม่ได้ด้วยนะเซลไม่เป็นไร เอ๋ โอเคปรับเสียงเล็กๆน้อยๆโอเคมา เตรียมตัวได้เลยสีน้ำเงินตอนนี้เพื่อนเราเข้าไปล่อให้แล้วนะครับไปเลยพวกเข้าไปดิ โอเค รอสักสามสองหนึ่งก็โดดไปเลยแล้วกันไม่รอหาอะไรแล้วนะมาอืมอืมขุดยากเหลือเกินเว้ย อ่ะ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 ยืนนิ่งครับยืนนิ่งยืนนิ่งเป็นไง เป็นไง pro player ไหมตานี้ pro player พออย่างคน นะ อยากให้ผมเล่นเอาจริงกันทุกคนอยากให้ผมเล่นเอาจริงก็มาเอาจริงให้ดูแล้วนะเข้าใจไหม อย่าขอมาอีกด้วยเพราะผมขี้เกียจเก่งหน้า ใช่ เฮ้ย ไปกับคน วันนี้ วางบล็อกนี่เลือดไม่ลดเป็นไง เท่บนละฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเป็นหาอะไรวะเนี่ย โอเคไป เฮ้ย เมื่อกี้โดน อะไรเข้าคันเบ็ดเพื่อนหรือลูกธนูไม่รู้ที่รู้รู้ ไม่เข้าผมหรอกเอ้ย โอเคเดี๋ยวเราดู ว้าวไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ ได้แค่มองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแค่นั้นแหละนะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาลองใช้ดู นะ คลิปนี้อัดแต่เมื่อวานแต่จะลงพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ที่ทุกคนกำลังนั่งแนมมันอยู่นี่เองนะอืม ดองคลิปแป๊บนะ <laughs> ดองคลิป <laughs> โอเคมาเอาเกราะมาหน่อยนะอันนี้จริงไม่ต้องเอาเกราะก็ได้นะและถ้าผมแล้วนะ เฮ้ยแอคสักหน่อยแล้วกัน โอเค แอปปัดคลิปมันน่ารำคาญแต่ยังไงได้แอปปัดคลิปอันนี้มันคมชัดมากๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้น เออมันก็คมชัดนั่นแหละใช่ รู้สึกว่าคลิปก่อนๆที่ผมลงลงไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะผมใช้เอสเอเลยกับเดิมมันกระจกมากเลยผมก็เลยมาใช้แอปอันนี้ซึ่งมัน เปลี่ยนพื้นที่กูโคตรๆเลยอ่ะอืมซึ่งแต่ละคลิปกูอัดแค่ไม่กี่นาทีมันก็กินพื้นที่กูไปเป็นจิกแล้วแต่ไม่เป็นไรกูมีสามสองจิก โอเคครับทุกคน จะเรื่องของแป๊บตอนนี้ไปฝึกดัดเสียงมาอันจริงไม่ได้ฝึกหรอกเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วใช่ กดไว้ พับ เหลือเพชรวะเก็บไว้ก่อนละกันไว้ให้เพื่อนไปใช้ด้วย ไม่รู้ไปทำหาอะไรเพชรหนึ่งก้อน รีเลือดก็รีไปแล้ว นะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะ ต่อไปช้าๆไม่รีบอะจึ๊บเสียงใช้นิดหน่อยโอเคไป นี่ไม่เตียงแตกไม่เป็นไรเตียงแตกแล้วพี่เทพไอ้น้องเฮ้ย อันที่จริงไม่มีเตียงก็ได้นะครับก็ไม่อยากจะมูตั้งแต่เกิดมาในเกมนี้ผมยังไม่ตายสักครั้งนะครับน้องๆโอ้โห ปกติคนอื่นเขาตายกันแล้วนั่นเนี่ยผมยังไม่ตายโอ้โห pro player จริงๆเลย โอเค กระจกไม่รู้เอามาทำหาอะไรสุ่มมาได้ เอาไปกันเตียงก็ไม่ได้มือเปล่าก็ขุดได้อีกขุดไว้ด้วยนะมาทำหาอะไรไม่รู้ประดับบ้านหรือไงนะกระจกเนี่ยนะ มีอะไรต่อการพัฒนาประเทศของเรานะไม่มีอะไรเลยนะ ยกเว้นชีวิตจริงมันกันธนาคารได้ด้วยเพราะมันเป็นกระจกกันกระสุน แต่ในเกมนี้มันกันกระสุนอยู่แล้วเปล่าวะ เออวะมันตีไม่เข้าอยู่แล้วเนี่ยกระสุนเออช่างมาเถอะนะ ทุกคน สีเขียวแตกไปแล้วเดี๋ยวเราทำการไปบุกอีกสีหนึ่งก็คือสีแดงที่มันพังบ้านเรานั่นเองนะครับวันนี้ Lightning Channel จะไปโจมตีแล้วนะครับอืมเอาบล็อกหมดชิบหายกำลังพูดเท่เลย เฮ้ย skin ผมเนี่ยก็ตาแดงๆนะเป็นอะไรมาไม่รู้นี่ fireball sniper เอ้ยไม่ใช่ fireball jump sniper หาอะไรไปจำมาจากช่องช่องหนึ่งไม่พูดชื่อแล้วกันแต่ว่าทุกคนจะไปดูช่องนั้นหมดเพราะมันสนุกมากจริงๆนะ ใช่ ช่างมันเถอะอะทำไมทุบเตียงไม่แตกวะนี่ เออผมว่ามันต้องเออ เออทำไม อืม เออ เออ